วันนี้อย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์ที่แล้วทิ้งท้ายกับพี่วีไว้ส่วนหนึ่งว่าขอฟังมุมมองพี่วีหน่อยเถอะกับ VIX Index ที่มันลงมาหลุดระดับ 17 แล้วลงมา 16 ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดย้อนหลังกลับไป ถ้าคุณผู้ชมย้อนหลังกลับไปเนี่ย ระดับนี้มันดูมีนัยยะในอดีต แต่แล้วก็หมดจะบอก เอ้าทำไมเราต้องดูอ่ะ มันเป็นดัชนีอะไร เราต้องให้ความสำคัญกับมันแค่ไหน มันจะมีผลกระทบกับการลงทุนของเราจริงๆหรอ มาลองฟังกันดูนะคะว่า VIX Index คืออะไร และที่สำคัญคือถ้ามันลงมาอยู่ในระดับนี้ ไม่เชื่อไม่รู้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ แต่เราต้องเตรียมตัวยังไงพูดคุยกันนะคะ กับพี่วีคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องจอย สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
เราเกริ่นกันทิ้งท้ายไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องของ VIX Index แล้วดูเหมือนว่ามันก็จะลงมารอพี่สัปดาห์นี้
ค่ะ ใช่แล้ว <laughs> ฝืนความรู้สึก
<laughs>
<laughs> จอยมี
ก่อนที่จะให้คุณผู้ชมไปดูภาพก่อนว่าทำไมถึงต้องเน้นย้ำเรื่องของ
อ่า
VIX Index ถามพี่วีก่อนว่ามันคืออะไรอ่ะ แล้วแบบทำไมเราต้องถึงพูดถึงไอ้ตัวดัชนีตัวนี้
VIX Index เนี่ยคำนวณจริงๆไม่ได้ยากหรอกนะครับ แต่สมการดูเหมือนจะยาก แต่ว่าเอาเท่าที่พออธิบายแบบง่ายๆได้เนี่ยเขาไปคำนวณในตลาดออปชัน ก็คือ put กับ call ซึ่ง put กับ call เนี่ยมันมีทั้ง short put long put short call long call จะงงไหม <laughs> คือถ้าใครไปซื้อ put เนี่ยก็แสดงพูดง่ายๆคือมองว่าตลาดหุ้นจะลง ถ้าใครไปซื้อ call ก็จะมองว่าตลาดหุ้นขึ้น call คือซื้อ put คือขายถ้าคนขาย put ถ้าคนซื้อ put ก็แสดงว่าฉันคิดแล้วล่ะว่าจะลง แต่ไอ้โลกมันก็ทำให้มันยากขึ้นเนาะ คือแทนที่มึงจะซื้อ put ซื้อ call อย่างเดียวเนี่ย เองดันมี short put short call อีก <laughs> ทำตรงกันข้าม long put long call short put short call ไอคนที่จะ short put เนี่ยทำไมไม่ไปซื้อ call มันก็จะมีคำถามแบบนี้มันก็เป็นกลยุทธ์ของแต่ละคนนะเพราะว่าในธุรกิจของบ้านเราอ่ะไม่ใช่ของบ้านเราของในเมืองนอกอ่ะเขาก็จะมีเครื่องมือทางการเงินหลากหลาย เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำ arbitrage เวลาเขาทำ hedging หรือความป้องกันความเสี่ยง ในกองทุนหรือในผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยเขาก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ short put short call ด้วยแทนที่จะทำไมไม่มีซื้อ put กับซื้อ call อย่างเดียวทำไมต้องมี short ด้วยเขาก็เอาไอ้ตัวแปรเหล่านี้ครับว่าใครแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีอัตราส่วนเท่าไหร่มี volume เท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาไปแทนค่า แล้วก็จะออกมาเป็น sentiment ของตลาดว่าวันนี้ sentiment ของตลาดโดยภาพรวมสำหรับคนที่เล่นออปชันซึ่งมันมีความเร็วมันมี volume มันมีความเป็น sentiment ค่อนข้างสูง มันมีการมองตลาดไปข้างหน้าถูกไหม เพราะว่าเวลาคุณซื้อออปชันเนี่ยมันไม่ได้เป็นบอกว่าซื้อแล้ววันนี้คุณจะขึ้น มันเป็นการมองว่าอ่ะอีก 3 เดือนข้างหน้า เพราะเวลาคุณซื้อ warrant อ่ะมันคล้ายๆกับ warrant บ้านเราอะครับ มันก็จะมีอายุ 3 เดือน 6 เดือนอะไรประมาณนี้ มันก็เลยเป็นการมองว่าแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยมี sentiment ในภาพระยะสั้นๆ ในระยะต่อไปข้างหน้า ไม่ใช่มองแค่วันนี้อย่างเดียวเนี่ย สรุปออกมาเป็นภาพรวมว่ายังไง พอเขาเข้าไปสูตรคำนวณกันเสร็จปุ๊บ มันก็ออกมาเป็นค่าค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งสูตรคำนวณเนี่ยยากกว่าสูตรสมการของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ E เท่ากับ mc square มาก คือ E เท่ากับ mc square สูตรสั้นๆแต่ที่มายาวนะครับ ถ้าใครไปดูที่มาของสูตรนี้ยาวมาก
อืม
แต่ว่าที่มาของ VIX Index เนี่ยมันยาวไม่เท่านะครับ แต่ว่า สมการเนี่ยมันยากกว่า E เท่ากับ mc square แต่สรุปตรงนี้ว่าถ้าเราเขาคำนวณออกมาแล้วปรากฏว่าถ้า VIX Index มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแสดงว่า sentiment ของนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างสบายใจกับตลาดหุ้นพูดง่ายๆก็ยังคง bullish นะครับ
อืม
แต่ถ้าอยู่ข้าง
ระดับต่ำที่พี่วิวบ้านคือต่ำกว่าเท่าไหร่ต่ำกว่า20
ต่ำกว่าต่ำปกติจะต่ำกว่า 18 ต่ำกว่า 18เนี่ยก็แสดงว่าตลาดเนี่ยoptimistic
ต่ำกว่า18 นะอยู่ในระดับสบายใจนะ
มองโลกในแง่ดี แต่ถ้าสูงกว่า
อืม
30 เขาก็จะบอกว่าเป็นการมองโลกในแง่ร้าย
<chuckles>
เขาก็จะใช้ตรงนี้แหละครับ 18 กับ
อืม
30นะ
อะไรนะ
แต่นักลงทุนที่เขาใช้ตัวเลขนี้สำหรับการลงทุนระยะสั้นเขาจะมองตัวเลขนี้เป็น contrarian
อืม
prediction contrarian คืออะไร ก็คือว่ายิ่งต่ำมากๆ แสดงว่ามีคนมองโลกสดใสมากเกินไป เขาก็จะเรียกว่า
อืม
หรือจริงๆ ภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า overbought
อืม
สบายใจเกินไปไหม ชิลเกินไปไหม นั่งอยู่ตรงชายหาดแกว่งนั่งเปลตากลมเกินไปหรือเปล่า สบายใจไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นโซนที่น่ากลัวว่าหุ้นจะขึ้นต่อได้ยาก ในขณะที่ถ้าขึ้นไปเกิน 30 คนก็บอกอุ้ยกลัวเกินไปหรือเปล่า เทคนิคเขาก็จะบอกว่า oversold กลัวเกินไปหรือเปล่า ตลาดหุ้นก็จะบอกว่าเฮ้ย contrarian ก็บอกว่าคนกลัวเกินไปละ เราซื้อดีกว่าลุ้น
อืม
เด้งนะครับงั้นดัชนีนี้มันก็เลยเป็นดัชนีที่เอาไว้เก็งกำไรได้ แต่ถ้าเรามองย้อนหลังไกลๆกว่านั้น เราจะพบว่ามันเป็น indicator ที่บอกวิกฤตได้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่อ้าวมันมีนัยยะทั้งระยะสั้น มันไม่มีนัยยะระยะยาวอย่างไง จอยก็ต้องไปเปิดภาพ
อ่า
VIX Index ย้อนไปตั้งแต่ปี 2007 2008 นู่นเลย จนถึงปัจจุบัน
ที่ต้องถามเรื่องนี้กับพี่วีเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมฟังพี่วีเล่ามาตั้งแต่ต้นเนาะส่วนใหญ่มันจะใช้ในเรื่องของการเก็งกำไรแล้วรู้สึกเฮ้ยสไตล์พี่วีมันไม่ใช่สิมันจะมาคุยเรื่องเก็งกำไรอะไรกันกับพี่วีแต่ว่าพอพูดมาถึงตรงนี้พี่วีบอกว่ามันใช้ในการดูวิกฤตได้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดขึ้นไหม
ใช่ อ่าฮะ ใช่เดี๋ยวไปดูย้อนภาพย้อนหลังไกลๆเดี๋ยวเราจะได้เห็น ย้อนหลังในภาพเดี๋ยวยิ่งไกลยิ่งเห็น นะครับ เราย้อนกลับไปดูปี 2008 ได้ไหมจอยจ๋า
ได้พี่วีเดี๋ยวแป๊บ
พี่อยากให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนเกิดปี 2008 2009 ที่หุ้นลงแรงๆอ่ะ
อืม
คราวนี้เรามาดูภาพนะครับช่วงสังเกตไหมครับว่า ตัว VIX Index เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปตอนช่วงปี 2009 เห็นไหมครับ
อืม
วิ่งแรงเลยขึ้นไปปี
เนี่ย
2009
<laughs> ขึ้นสักขนาดเนี้ยตอนถ้าเป็น2009นี่คือ
ใช่
subprime นะเลย subprime มาหน่อยหนึ่ง
ครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับตลาด bottom อะครับ
อืม
แต่จากนั้นไปเนี่ย VIX Index อยู่ข้างล่างเนี่ยตั้งแต่ปี 2012 ยันปี 2020 เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็วิ่งขึ้นไปอีกทีหนึ่งตอนโควิด ก็คือปี 2020 เห็นไหม
อ่า นี่อีแท่งนี้แหละอีแท่งนี้คือแท่งโควิด
ใช่ครับ ตรงนั้นก็ตลาด bottom พอดีเหมือนกันครับ
อืม
<laughs> มันแสดงว่ายิ่งสูงมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องซื้อนะเวลาเกิดวิกฤตเพราะฉะนั้น VIX Index จะเป็นภาพที่บอกว่าตลาดกลัวเกินไปในช่วงเกิดวิกฤตเราควรเข้าไปซื้อตรงจุดนั้นเห็นไหมแทนที่เราจะไปดู valuation เห็นไหมครับ เราควรจะมาดูตรงนี้เหมือนกันนะพอ
อืม
VIX Index เนี่ยเวลามัน peak อ่ะมัน peak ไม่นานนะครับมัน peak ไม่นานซึ่งมันจะใช้เป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปลงทุนในยามวิกฤตได้อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับก่อนที่จะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดในปี 2009 เห็นไหมกับปี 2020 ที่เกิดโควิดสังเกตไหมครับว่า VIX Index มันทำท่ายังไง มันทำท่าแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาทำเป็นรูปตัว U เห็นไหมครับ
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยอยากจะขึ้น ก็วิ่งไปเลย ไม่บอกไม่กล่าวเลยแต่สังเกตว่ามันจะ rebound จากจุดที่อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ
นี่พี่บอกคือตรงนี้ใช่ป่ะตรงที่เป็นรูปตัวยู
ใช่ใช่เป็นรูปตัว U ทุกครั้งที่มันจะขึ้นไปมันจะทำรูปตัว U ก่อน
อืม
ซึ่งรอบนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าเราก็ต้องดูเหมือนกันว่า1โอกาสที่ VIX Index รอบนี้คือรอบปัจจุบันนะครับปี 2023 โอกาสที่ VIX Index จะลงไปต่ำกว่านี้ ให้ดูภาพนี้ก่อนนะครับ VIX Index ลงไปต่ำกว่านี้เพื่อให้หุ้นขึ้น คิดตามไปด้วยกัน VIX Index จะลงไปกว่านี้ได้มากแค่ไหน
เอามองทางซ้ายได้ไหมเอาเท่านี้เลย
ได้ ขนาดโลกสดใสที่สุดหลังสับพรามยังไม่ลงมาขนาดนี้เลยถูกป่ะมันก็ลงมาได้แค่นี้เองไง
อืม
ในขณะที่หุ้นกำลังทำ historical high ปี 2019 ก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับเราก็ลงมาได้ประมาณ10 กว่า
อืมเนี่ยย้อนหลังกลับไปก็ประมาณนี้แหละมันไม่เคยลงไปถึงมันไม่เคยลงไปถึงศูนย์เนาะ
ก็ในนี้แหละ ถูก บอกไม่ใช่ไม่มีศูนย์ <laughs> คำนวณยังไงก็ไม่ได้ศูนย์ แต่10เนี่ยแสดงว่าทุกคนมองโลกในแง่ดีงั้นแสดงว่าโอเคมันก็เป็นไปได้นะที่จะลงได้อีก
อืม
แต่คำถามว่าดาวไซด์หรือ โอกาสในการที่จะลงได้อีกมันจะมีมากน้อยสักแค่ไหน มันจะลงไปได้ไม่เยอะนะครับในขณะที่เรามองไปข้างบนเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ข้างบนเนี่ย
มันโล่งมากเลยอ่ะ
มันมีลุ้นได้เยอะอยู่เหมือนกันนะดังนั้นตลาดวันนี้ถ้ามองจาก VIX Index ที่มันลงมานี่ลงมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับที่เห็น30ตรงนั้นนะจอยที่เห็น30ขึ้นไปตรงนั้นนะ
อืม
คือ SVB Bank
อืม
ตอนนั้นนะที่แบงก์ล้มแล้วก็จากนั้นไปก็ได้รับการผ่อนคลายแล้วก็ปรับลงมา10กว่าอีกละ
อืม
นะครับซึ่งไม่น่าเชื่อวันที่จะมาคุยกันวันนี้ลงติดต่อกันเลย5วันนะ
อืม
<laughs> ก่อนที่เราจะมาคุยกันในรายการได้เห็นภาพก็รู้แล้วล่ะลงมาตลอดเลยนะ
ก็จะบอกแล้ววิกรอพี่จริงๆจะดูทุกวันแล้วแบบวิกต้องรอพี่วีวันจันทร์แน่นอน
ฮะ มันรอเราลงมาจริงๆแต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือ VIX Index ที่ลงมาเนี่ยมัน ไม่แมทช์กับสิ่งที่เมื่อกี้ปิงพูดไป ก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนของสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะออกมาดีกว่าคาด
อืม
แต่ปรากฏว่ามันติดลบนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็เป็นการติดลบ2ไตรมาสติด นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเรามองเศรษฐกิจมันบอกว่าเอ้ยยังไม่เข้าสู่
อืม
technical recession นะครับเขาเรียกว่าการหดตัวทางเทคนิคก็คือติดลบ2ไตรมาสติดต่อกันติดลบ QOQ นะครับไตรมาสต่อไตรมาส2ไตรมาสติดกันแต่กำไรของบริษัทจดทะเบียนในประเทศสหรัฐอเมริกาติดลบ2ไตรมาสติดต่อกันละเพราะฉะนั้นในแง่ของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมัน
อืม
recession แล้ว
อืม
มัน recession แล้วนะครับแล้วดีไม่ดีเนี่ยมันจะติดลบต่อในไตรมาสที่3
แล้วมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
เป็นไตรมาส2ไตรมาส2อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไตรมาส3ก็อาจจะลบอีกก็จะเป็นการลบ4ไตรมาสติดต่อกัน
อันนี้ไม่ต้องเรียก recession แล้วดิมันจะเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่า super recession ใน corporate ละ นะครับ
เออ
แต่ VIX Index ที่ลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยจอยคิดดูซิว่าอะไรที่ทำให้ VIX Index ยังไม่ขึ้นและมันจะทำให้ขึ้นได้ไหม อันนี้เรามองไปข้างหน้าแล้วนะครับแล้วก็เรากำลังคาดการณ์ VIX Index นะเพราะว่าสิ่งที่พี่กวีพยายามจะทำก็คือดู
อืม
Index แล้วค่อยมาดูว่าข้างหน้าจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้ดัชนีนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้บ้าง อันนั้นคือหลักการในการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ว่าดูเสร็จแล้วเราบอกว่า
ค่ะ
มันต่ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็คงจะลงแหละหุ้นเพราะว่าตอนนี้มันต่ำมาก VIX Index
อืม
เรามาดูกันสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ VIX Index ยังไม่ขึ้นเป็นเพราะว่านักลงทุนยังมีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยซึ่งจริง
อืม
และละเลยตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆที่มีอยู่เต็มตลาดโดยไปเพราะอย่างสังเกตให้ดีนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทุกอย่างสินทรัพย์เนี่ยดูนิ่งๆไปหมดเลยถึงแม้ว่าจะมีราคาทองคำลงก็ตามแต่ถ้าเราไปดูสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยถ้าเป็นสินทรัพย์ที่บอกภาพที่ชัดเจนคือตลาดบอนด์ยิวนิ่งมาก ตลาดหุ้นนิ่งมากตลาดหุ้นอาทิตย์ที่แล้วนะครับนิ่งมากยิวนิ่งมาก ตลาดบอนด์นิ่งนะครับตลาดที่เป็นสินทรัพย์ที่มีคนลงทุนเยอะๆจะนิ่งหมดเลยคริปโตไม่รู้นิ่งหรือเปล่านะเห็นลงมาตึ๊บตับตึ๊บกับอยู่นะฮะก็แสดงให้เห็นว่าทุกคนก็ไปรอเรื่องของการประชุมของเฟดในวันที่2กับ3พฤษภาคมที่มีแนวโน้มว่าจะปรับดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งแล้วจะหยุดละ นักลงทุนไปให้ความหวังตรงนั้นว่าหยุดพอทุกหยุดปุ๊บทุกคนก็จะมองโลกในแง่ดีไงพอหยุดปุ๊บทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่อย่าลืมนะการหยุด
อืม
เป็นการหยุดที่ดอกเบี้ยสูง นะครับดอกเบี้ยที่สูงก็ยังคงกดดันกำไรของบริษัทจดทะเบียนอยู่
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวังว่าดอกเบี้ยสูงไม่ค่อย support หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเท่าไหร่ นะครับ แล้วเป็นไปได้ว่าแล้วงั้นหุ้นจะคือตอนนี้มันมีการ lay off ทุกคนก็พยายามจะเข้าข้างตัวเองว่าการ lay off คือการลดค่าใช้จ่ายและกำไรจะดีขึ้น แต่ลืมไปว่าการ lay off คือการลดค่าใช้จ่ายได้ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวคุณจะเพิ่มรายได้ยากละ นะครับ
อืม
แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขา lay off เนี่ยเขากำลังเห็นอะไร เขาไม่ได้ lay off เล่นๆเขาไม่ได้ lay off บอกว่าอยากให้กำไรเพิ่มขึ้นเขา lay off เพราะว่าเขาเห็นว่าอนาคตข้างหน้าไม่ดีเขาถึงได้ lay off นะครับ ดังนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาคงมองแล้วแหละว่าข้างหน้าเนี่ยไม่ดีแน่นอน แล้วก็จริงๆเนี่ยอย่าง Facebook อ่ะ Meta เพิ่งเข้าสู่แผนการลดพนักงานไตรมาสนี้เองนะไตรมาสที่แล้วเองนะไตรมาสที่1 อย่างเป็นทางการและจะลดทั้งปีนะครับ
อืม
ฟังแล้วเราก็ใจหายนะครับ ดังนั้น ระมัดระวังนิดหนึ่ง แล้วถ้าเมื่อใดก็ตามที่เกิดวิกฤตในช่วงครึ่งปีหลัง ผมอยากให้ดูถ้า VIX Index เกินทะลุขึ้นไป 30 มันจะขึ้นไป 30 นะครับ แล้วจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยภายในระยะเวลาแค่ 2-3 อาทิตย์เอง แวบเดียวเองฮะ เห็น
นึกถึงภาพสองภาพนี้เอาไว้ที่พี่วีบอก
ใช่ครับ แวบเดียวเองครับ แวบนั้นแหละครับ ช่วงเวลานั้นแหละครับ คุณอาจจะไม่ได้ซื้อจุดต่ำสุดนะครับ แต่ถ้ามันเกินขึ้นมาจาก30 ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย แล้วเริ่มมีอาการจะเป็นอย่างภาพ 2 ภาพนี้ เป็นจุดในการที่จะเข้าไปลงทุน ถือซะว่าเป็นอีก indicator หนึ่งแล้วกัน นอกจาก 2 10 spread
ค่ะ
ที่เราให้มองกันอยู่ตลอดเวลา
อูเทนก็รออยู่
นะครับ ใช่ เรารอหลาย ๆ รูปจริงๆจริง ๆ เนี่ย ทุกวันจันทร์เนี่ย พี่ก็จะพยายามว่าถ้ามันมีindex อะไร ที่มันมีการแสดงอาการที่ชัดเจนแล้ว
อืม
นะครับ ก็จะเอามาดูตอนนี้พี่ก็ยังรอดูเรื่องของอัตราการว่างงานของประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าอาทิตย์หน้าอยากจะคุยเนี่ยแล้วก็คุยกันว่าแล้วอัตราการว่างงานของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคุยทันเพราะว่ามันควรจะประกาศก็อีกเดือนหน้าแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้ประกาศไปแล้ว มันจะขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วมี indicator อะไรที่จะทำให้มันขึ้น
อืม
และ indicator เหล่านี้ผมพี่คือถ้าจอยตามรายการพี่หรือว่าจอยคุยกับพี่เนี่ยจอยก็จะพบว่าพี่ดูหลาย
อ่า
indicator มาก
ใช่
ดูเป็นสิบสิบเลย แล้วทุก indicator เนี่ยที่พี่ดูพี่เราเฝ้าดูทุกวันไม่ใช่ทุกสัปดาห์ด้วยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
อืม ค่ะ
ดูเพื่ออะไรเพื่อจะดูว่า
อ่า
ทุก indicator ที่มันประกอบกันมาเป็นตลาดหุ้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของตลาดทุนเนี่ย มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมันกำลังบ่งบอกอะไรกับเรา และสัญญาณนี้แหละ คือสัญญาณที่เราควรซื้อหุ้น สัญญาณนี้แหละ คือสัญญาณที่เราควรขายหุ้นแต่มันต้องมาพร้อม ๆกัน และมันสอดคล้องกันทุกๆ
อืม
indicator ที่ผมดูอยู่นะครับ
อันนี้สำคัญและที่ชวนพี่วีคุยต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวให้คุณผู้ชมตามต่อเป็นซีรีส์เลยนะเพราะว่าถึงวันที่เราเห็น30แล้วทะลุขึ้นไปอ่ะมันจะมีแต่ข่าวร้ายที่เราจะกลัวการซื้อหุ้น
ใช่
เดี๋ยวให้พี่วีคอยสะกิดพวกเราแล้วกันนะคะอันนี้เป็นภาพรวมของ VIX Index
อ๋อ สกิด จ้ะ
เดี๋ยวตามกันต่อในสัปดาห์หน้าด้วยวันนี้ขอบคุณพี่วีมากค่ะ
ครับผมยินดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ